สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่กับหนูอีกแล้วนะคะ ชื่อน้องลูกปัดเองนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวสกุชชี่ที่อยู่ในถุงนี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่หน้ายิ้มนะคะ จะมีรูปหน้าเป็นวงกลมนะคะ เป็นรูปหน้าคนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแพนด้าค่ะ
เอา slow ไหม
slow มากเลยค่ะ นี่นะคะบีบให้ดูแล้วก็ slow
ดูพวงกุญแจด้วย มีพวงกุญแจ
มีพวงกุญแจด้วยนะคะ มี slow แขวนที่กระเป๋าได้นะคะ ไปโรงเรียนก็ได้ ถ้าแขวนที่กระเป๋านะคะ <laughs> ก็ยังน่ารักนะคะ อันนี้เป็นสกุชี่โมโมทาโร่นะคะ ไม่ slow นะคะ นะคะก็น่ารักอยู่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตาเป็นหัวใจนะคะ มีพวงกุญแจด้วย ถ้าน้องๆอยากซื้อเนี่ยก็ซื้อมาได้นะคะ กดคลิปมาได้ข้างล่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ slow มากๆ มีพวงกุญแจ อันนี้ก็จะแขวนได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ